สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็นรายการไลฟ์สดครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่จะนำของที่ช้อปปิ้งมาจากต่างประเทศหลาย ๆ ที่เพื่อที่จะมาแบ่งกันใช้นะคะ มีหลายอย่างเลยเริ่มจากชิ้นแรกนะคะ คือ กระเป๋า กระเป๋าหนังแท้นุ่ม ยี่ห้อเอ่อ อะไรเอ่ย Celine ค่ะ ของ Celine แท้ ๆ ซื้อมาจากยุโรปค่ะ ใส่ของได้จุมาก แล้วก็ขนาดกำลังพอดี อ่า สีก็สวยหนังก็นิ่ม ใช้ใส่สบายนะคะ ผืนนี้ เอ้ย ใบนี้ใบละหมื่นกว่าบาทค่ะ ชิ้นที่สองเป็นกระเป๋าสีขาวสำหรับใส่ไปถือไปงานหรือว่าไปที่ต่างๆนะคะ หูเป็นทองสวยมาก อ่า มีเปื้อนเล็กน้อย แต่ก็ยังใช้ได้ดีนะคะ สวยมากค่ะ ต่อไปก็จะเป็นที่คาดหัวที่คาดหัว อ่า ถักด้วยมือนะคะ ลายเก๋ๆ ใช้สำหรับคาด คาดผม คาดผม เนี่ย พอคาดแล้วก็ เอ่อ นี่ เป็นแบบโบฮีเมียนค่ะ ใช้ได้เลย เห็นไหม คาดแล้วก็สวยนะคะ เก๋มาเลย ชอบไหมคะ ถ้าชอบ ซี เอฟ ได้เลยค่ะ